มาอ้ายน้อง มาก้านอึ่งนำเดียวครับ นี่อึ่ง อึ่งไหฮ้องนะ นี่ครับนี่ นี่ จะเหลืออะไรอีกตัวหนึ่ง นี่ไอ้น้องนี่ อยู่ในฮูนี่ นี่ครับนี่ อึ่งนี่ ควัดเอาเลย นี่ครับนี่ ตัวใหญ่อยู่ได้ครับ ฝนตกเมื่อวานนี้ครับนี่ อึ่งออกมานี่ นี่ครับไอ้น้องอึ่งนี่ อันนี้นี่ลงที่ดินละ นี่ครับนี่ นี่ครับไอ้น้องอึ่ง อึ่งไหครับ เหลือละ นี่มาฮูละ นี่ไอ้น้องนี่
เดี๋ยว
นี่ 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 นี่วะ เอเตอร์ประมาณนี้ นี่นะ นี่ดิ นี่ น้อยแท้ เฮ้ย เสลอ เสลอ นี่ครับ นี่อึ่งนี่ นี่ครับนี่ น้องนี่ ได้หลายตัวอยู่ได้ครับนี่ อันนี้นี่ อยู่ในโคตรนี่ครับนี่ ได้หลายอยู่เด้ นี่ แต่มึงไม่เห็นครับ มันหมู่ ไปพาเดียวย่างต่อครับอันนี้ นี่ ตัวนึงนี่ เอาไหม นี่ นี่บ่ นี่ อยู่ในหลุมนี่ นี่ นี่ อยู่ในไฟเฮานี่ เออ นั่นแหละ
ไปสิล่ะ
มันลงดิน ควัดเอา ในฮู มันอยู่ในฮู เออ นั่นแหละ นี่ นี่ นี่ครับ ไอ้น้องอึ่งนี่ นี่ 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 นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่เด้ มันอยู่ในฮูครับนี่ เดี๋ยวเราจกมาเบิ่งครับ เด้ครับ นี่ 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 โอ้ เดี๋ยวก้านเอาอึ่งกันพี่ก่อน นี่ ต้มเอาอึ่งอยู่ นี่ครับไอ้น้องนี่ นี่ครับไอ้น้อง อึ่งที่เฮาก้านมากะได้หลายอยู่ พอได้ต้มอยู่ครับนี่ พอได้กินอยู่ดอกไอ้น้องเอ้ย ต้มอึ่งเฮาก็สุกแล้วครับนี่ไอ้น้อง เตรียมหากินข้าวนำเดียวครับนี่ ตักกระเบื้องเลยนี่ ต้มอึ่งครับนี่ อึ่งก้านเมื่อคืนนี่แหละครับนี่ มา มา มาไอ้น้องเอ้ย
แตงโมแพงซื้อกินไม่ได้
งุ้มเลย แซ่บๆ
โอ้โห เรื่องกระดูก
โอ้ย ก่อน จ้ำแจ่วแซ่บๆ เลยนี่
ใครอยู่ขันมันยังทันได้กินแมงเม่า กินแมงเม่าได้มา ไล่แมงเม่าว่าแต่ เอาว่าแต่